สุขภาพดี vibration ก็ดี vibration ก็ขึ้น เห็นไหมจะหาเงินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าสุขภาพแย่นี่คือ vibration ก็ตกใช่ไหม เวลา vibration ตกทุกอย่างเราก็มันจะถูกถูกสูญเสียไปหมด พูดง่าย นะคะ vibration ตกนี่ ทุกอย่างตกหมดเลยนะคะ เมื่อเราเมื่อเราสุขภาพแย่ ทุกอย่างก็แย่ตามไปด้วย การงานการเงินนะคะ มันก็จะแย่ตาม ดังนั้นจงตระหนักรู้นะคะว่าสุขภาพดีคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง นะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็น อาหารการกิน การหลับนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะอันนี้สำคัญ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย สำคัญมากนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ อยู่กับธรรมชาติบ้าง เดิน grounding บนพื้นหญ้า หรือแม้กระทั่งตาก